ไม่ได้โตเจ้าขอดา
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพอกันตอนเช้า
ได้โตจะไปใส่หมดละ ข้าเจ้าหมดละ
เด็กน้อยมาคุ้มเอาไปอันติดมันจักจั่นหลายมื้อแล้วพี่น้องมีมื้อนี้มีโอกาสก็เลย สบายดีปะลุงมั้ย
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
น่ะ เป็นยังไง
คันคอ คันคอ
กินแต่กินแต่แนวหวานๆนั่นน่ะแหละ พากันไปติดจักจั่นพี่น้องเอ้ยพาเด็กน้อยไปนี่ ไปไป
หนึ่งสองสามสี่
จะเอาจากโตป้าถือน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
ให้ปลาดาวหิวได้ค่ะ
บ่หิวดอกอันนี้ กินแล้วล่ะ
อะไรหิวอะไร
พอกันอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย
ป่าตัดเศร้าเลย
ยังมืดยังอันน่ะอยู่ได้นี่มาแต่เช้าได้อมื้อนี้
จะมาจังสิบแห่มา
จังสิบ่แฮ ไปสิได้จักโตมื้อนี้
ได้พี่ชายมันกลัวไอ้นี่สื่อกับเมื่อนะว่าเออดูแบบว่า ลืมตาบอกคืนเลย
นักติดจักจั่นแห่งชาติ เตรียมพร้อมบัดนี้บ่หิวน้ำว่าซั่น จักจั่นมันเริ่มแก่แล้วมันก็เริ่มแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปมึง ไม่ ไม่ ค่ะเขาแต่ว่าไปเสือเนี่ย
มากับสมุน มา ฮอดหวยแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าบอกกล้าห้ามตลอดถ้าจะได้บาสองคนจ้ะ
น้องเนยสิเปิดงานว่าซั่นเบ้อ สิมานบ่ ฮ้องจนหูอยากแตกแถวนี้
เฮ้ย เร็ว
มีอยู่บ่ คือมีซีรีส์แท้ มันหนีไปอยู่ไสเบิดล่ะ
มันก็อยู่ด้านไหนมาจากกระดาษ
ไปไปย่างย่าง
ว่าฉัน
หยุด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 ตัวหน้านะเอาแม่ ต่ำๆแล้วตัวหน้านะ ตัวหน้า
โอ้ยตอนไหนยังบ่เห็นเนาะ
ติดแล้วถ้าติด
เอ้า มันเป็นสองตัว
อยากแห่ไหนได้พี่น้องเอ้ย บ่หลายปานใดเด้อสัว
เห็นใช่ป่ะเบ อุ้ย มันหลีมาดูว่า เลย ไป
อยากแห่อะไรมันอยาก บินไปไว สวยๆในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เด็กๆสิเขาอั่นเก็บหมักพริกบ่ ปะ เข้าสวนพี่น้องมื้อนี้บ่มานอะดิไปหาหยังก็บ่ได้ จักจั่นก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย ไปก็บ่หลายคือเก่า เขาเยืองกลางคืน
ถ้าบนเรื่องกระไร
ไปหาแมงสร้างกับแมงสร้างหนีเบิดแล้วมันแก่พี่น้องเอ้ย ใบแก่หนีเบิด
ถ้าทุกคนละ
อืม ก็เลยบ่ได้หยังกินเลยพี่น้องเอ้ยตอนเช้านี่ เขามาเก็บหมักพริก พริกสุกพี่น้องเอ้ย ปะไว้มันก็เหี่ยวมันต้องสุกแล้วก็ต้องเก็บ ระวังหงามันหักเด้อ เก็บเอาดีๆยันหงามันหักต
มันสิบอก
โอ้มันเริ่มจะเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวกับ
เห็นไหมไหม เริ่มเก็บไหม
สุกแล้วก็เหี่ยวเลย
เอาไป
สุกแล้วก็เหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สุกแล้วเหี่ยวไวๆเลย
อืม
นี่มันแดงๆคือเหี่ยวเนาะมันสุกแล้วไปเหี่ยวเลย
เหี่ยวสุก มีตำแจ่ว
มันสุกหลายเนาะ
ก็ไปตากไปบ่
บ่ได้เหี่ยวแต่อันนั้นได้ขนาดหมากอันนั้นก็ยังเหี่ยว
หมากหมากอันนี้ด้วยนะ
หมากเป็นมันก็ยังเหี่ยวมันก็เป็นหยังก็เป็นแนวนี้
มันหนาได้มันแดดแฮง
ป๊าดมันเหี่ยวเบิดแล้ว
เด็กแห้งบ่
เวลาเขาเก็บไปขายอย่างนี้เขาก็เลยเก็บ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 
หาไผได้มาแบบ
ไปแล้ว
กระเทิงเลยบ่แม่น เจ้าบ่เคยนะ
อืม มันเหี่ยวพี่น้องเอ้ยนะ คือไปเหี่ยวจั่งซี้ แต่เก่ามักเพชรมันต้องเด้งดึงเด้งดึงตึงๆอืมคือทางนี้ใครแน่นี่ ต้องตึงๆอันนี้หมากใหญ่ๆ
คือนางนะจ๊ะ นี่เขาว่าซื่อๆก็ได้
ต้นนี้หมากใหญ่แห้งเนาะป๊าด
หมากใหญ่วะ
แดงเลยใหญ่ๆเลย
ให้ฉันนี้มัน
ฮะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
นี่พระดาว ตั้งเด็ดอยู่ดีๆ
ไผเฮ็ด
ไปเห็ดมาดนี่
ไผเฮ็ด
รับผิดชอบเลย
หือ
เด็ดนั่นนี่แหละ
แนวใดเฮ็ดแนวใด
มันเด็ดแบบ
แนวใด
นั่นนี่
การเลย
มันคือเป็นแนวนั้นซะ
โยนลงหนองน้ำเลย
อาเป็นขึ้นนูน
หือ
หนึ่งขึ้นนูน
คือเป็นแนวนั้นซะเฮ็ดนั่น
นี่เขากำลังสีเด็ดมาดุดเลย
ดอกแล้วมันสิหักของแม่เฒ่า
จัดการเลยลงโทษเลย เอาไปให้ปลากินอยู่น้องเลย
เดี๋ยวไปให้กิน
เด็ดก็จะไปดึงอันง่ามันไหม
ตั้งสีเด็ดนี่เลย เลย อย่า
อืมมันจะมาง่ายเนาะ
เอ๊ะ มานี่เอาอยู่พอดาว
ตัวได้สุกเอาเบิด
ตัวสมๆนะบ่เอาบ่
สมๆก็เอาเผื่อมันนั่นไปสุกจุดนั่น นี่พี่น้องมักพริกเอาหลายเด้อปลูกไว้พอได้กิน ยังได้เก็บอีกเฮิงคันต้นมันบ่ตายก่อนคันความร้อนบ่เผามัน
จนมดแล้วเนาะ
อืม
ความร้อนเผามันมันตายก่อนนั่นติ ร้อนอะลี
เห็นแล้ว เด็ดเอาเดหมากมันเนี่ย
โดโดโดออกไหม
พอดาวเด็ดเอาเดหมากมัน
เฮ็ดหยังน่ะ อืม
เอีย เอีย เอีย
งามอยู่ แล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ไปหาปลูกได้เห็นเนาะ
ไม่เฒ่าใหญ่แล้ว
ฮะ
ไม่เฒ่าใหญ่แล้วปลูก
ไผ่
ไม่เฒ่าใหญ่
ไผ่ไม่เถานะ
ไผปลูกซะ
ไม่เถาไป
ไม่เฒ่าใหญ่
ลาบะ บะ
เด้อ
จับ
เขาขึ้นโทษ
น่ะ หายไปอีกแล้วน่ะหงามันน่ะก็ให้เด็กน้อยเก็บแต่เบิด <laughs> บ่เหลือ
มาต้องเก็บต้องเก็บ
พอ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  no no no
No stop No stop เลย
อยู่นี่ตาก่อนนะ
งามเนาะ
น้อยนี่ก็ มันเหี่ยวพี่น้องมันเหาะให้หรือแนวใด เหี่ยวเตียวเหนียวอยู่
เอาบ่
ตกน้อย
ลม หน่อไม้ก็อยากกินแกงอยู่ ไปถามซื้อเบิ่งอยู่มื้อนี้ แล้วมันสิมี โอ้ดีโดกินผักบ่ธรรมดาดีโดเฮ็ด
ผักอย่างผิด อุ้ย เอ้ย
ผักแพรวนะเริ่มตายเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง
แต่ว่าพี่ซุ่มเกิดใหม่ก็งามเด้พี่พี่ ใหม่ทางนี้งามอยู่ ลามหลายเด้ผักแพรว
ผักบุ้งก็เริ่มงานคือเลยเนาะ
อือ
คันทำบ่เก็บ
ผิดมาตัก
กินได้
ทิ้งให้แน่ทิ้งให้แน่
ไก่กินเฮือน
โอ้ยอีซี่ แม่
เฮายังบ่พอกันนะเนาะ
บ่ ไม่ค่ะยังนะครูยุพาไปดีนะ
ผักแป้นไก่ก็ยังกินจนสิเบิดล่ะ
อืม มีแต่แนวมักๆบ่
อืม
งามเลยพี่น้องเอ้ย
พี่
ไปขาย ได้เราสิพัน
หากมันหมากหมากบ่ตึงบ่หยังนะมันจะเขียวแดดแรงโพด สองเสี่ยวไปลงเถียงนาแล้ว
มันจะไปหลิน
ไปเล่นบ่นะ
มันลงแล้ว อืม อืม มาแล้วสมาธิ
สำหรับเราน่ะมักกินนั่น หมากดิบมันพี่น้อง
ตำแจ่วแล้ว
แจ่วดิบ แต่บักพริกอันนี้มันกาบมันบางตำกับข้าวเดียวมันก็แหลกแล้ว
อืม
สร้างก็ยังอยากได้มันหน่วยใหญ่ เก็บไว้สร้างไปเพาะพันธุ์อีก
เออ รวม
สร้างมันหนองบัว
อืมพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เก็บพริกตอนเช้า ร้ายเติบเยอะ
สวนครัวเราพี่น้องไก่เขามาถล่มปลูกผักหยังก็เบิดผักผักหอมเปาะนี่เรียบร้อย
อืม
ไก่กินเบิด
พริกสามเดือนเท่าไหร่ยัง
อืม ลองเบิ่งดู บักถั่วเราก็
โอ้ยกระเทียมเห็นไหม
มันบ่เป็นหัวดอกกระเทียมมัน สิเป็น เป็นหัวก็คือกระเทียมน้อยนั่น บ่แม่นกระเทียมอันนี้กระเทียมน้อยๆหอมๆนั่น
บ่ได้มาเขาเขาปลูกเป็น
เขาปลูกเขาก็มันก็มีต่างหากของมันติ
น่ะ
ซะว่าอันหัวใหญ่ๆเรามาหนิบเราบ่ได้ฮอดหัวปลูกกินใบซื่อๆอันนี้
ใช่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  ใช่ใช่นะคะ หัวกระเทียมมันโอ้ยมันเป็นหัวเลย กระเทียมมาแต่กรุงเทพบ่มาแต่ฝั่งไทย
อืม
เนี่ยนะ
บ่เป็นหัวนะ
เป็นหัวเลย นี่เก็บมาใส่แกง
ส่วนน้องงัวเด้เนาะ
อืม อืมหอมบวงนี่
กินข้าวปุ้นนี่กับผักเสริมมันคนนี่ก็แซ่บเป็นแบบหนึ่งนะพี่น้อง มันออกเผ็ดๆนะ สร้างมาสวยเนาะมื้อนี้ กำลังเดินทางบ่ หรือว่าบ่มาบ่จักเดินโทรเรียก สร้างผู้นี้ขึ้นไปช่วยทางพุ่นบ่จัก
นะ บ่แล้ว แกงผัก
เบิ่งหน่อไม้เอาพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็มันแห้งแรง หดแนวใดก็แห้งคือเก่า มันอยากออกอยู่ดอก ก็แห้งบ่ใหญ่จักเทื่อออกก็ได้ แล่นหลายเหยาได้นางปุ้ย เมื่อย
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมคลิป กำลังใจบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย
พริก สองเสี่ยวไปเล่นหยังอีกแล้ว ลม ลมมาทางเหนือบ่นี่เนาะ แม่นแหละพายุเข้าพี่น้องเอ้ย พายุฤดูร้อนเข้าเข้าเวียดนาม
อันเอาทานใส่ไผ่เอาปลาเอามาต้มแล้วพาไปหาไปหาหมู